เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2518 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ในวโรกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตรุ่นแรกของมหาวิทยาลัย และต่อมามหาวิทยาลัยรามคำแหงจึงถือวันมิ่งมหามงคลนี้เป็นวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหงอย่างเป็นทางการจวบจนปัจจุบัน ย้อนกลับไปเมื่อพุทธศักราช 2513 สภาผู้แทนราษฎรได้มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ตราพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยรามคำแหง พุทธศักราช 2514 เป็นมหาวิทยาลัยแบบตลาดวิชา เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา และสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาแก่คนไทยทุกระดับ และได้แก้ไขเพิ่มเติมอีกครั้งเมื่อพุทธศักราช 2541 ในสองทศวรรษแรกของการจัดการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยรามคำแหง เน้นที่การแก้ไขการขาดแคลนที่เรียนในระดับอุดมศึกษาของประเทศในขณะนั้น ในทศวรรษที่ 3 มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ขยายการเรียนการสอนออกไปบริการนักศึกษาในส่วนภูมิภาค และแก่คนไทยในต่างประเทศทั่วโลก ทำให้คนไทยจำนวนมากที่ขาดโอกาสทางการศึกษาได้รับบริการจากรัฐอย่างเท่าเทียมกัน ในทศวรรษที่ 4 มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้พัฒนาความเข้มแข็งทางวิชาการในสาขาวิชาต่างๆเพิ่มขึ้น รวมทั้งตั้งปณิธานที่จะให้มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นองค์กรสีขาว หรือองค์กรแห่งความโปร่งใส Transparent Organization และมหาวิทยาลัยสีเขียว Green University และในทศวรรษที่ 5 มหาวิทยาลัยรามคำแหงก้าวเข้าสู่ทศวรรษแห่งการเปลี่ยนแปลงทางวิชาการที่เน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตและด้านสาธารณสุขเพื่อรองรับการก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอด Super Age Society ด้วยการเปิดการสอนในสาขาวิชาการแพทย์แผนไทย สาขาวิชารังสีเทคนิค จัดตั้งคณะทัศนมาตรศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรทัศนมาตรศาสตร์บัณฑิต เป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทย เพื่อดูแลเกี่ยวกับสุขภาพสายตา คณะสาธารณสุขศาสตร์ เปิดสอนในหลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสาธารณสุขชุมชน และหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย และล่าสุดยังจัดตั้งคณะพยาบาลศาสตร์ เพื่อผลิตบุคลากรทางการพยาบาล และทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพของประเทศ โดยมีโรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นสถาบันพี่เลี้ยง และได้รับการรับรองหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรใหม่พุทธศักราช 2567 จากสภาการพยาบาลแล้ว ภารกิจสำคัญของมหาวิทยาลัย คือการจัดการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ใน 14 คณะ 1 สถาบัน ตามปรัชญาที่ว่า ส่งเสริมความเสมอภาคทางการศึกษา ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม โดยมีอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยว่า ผลิตบัณฑิตให้มีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ มหาวิทยาลัยได้จัดห้องเรียนในส่วนกลาง ที่หัวหมากและวิทยาเขตบางนา เพื่อเป็นสถานที่เรียนให้ผู้ที่ต้องการมาศึกษาที่มหาวิทยาลัย รวมถึงส่วนภูมิภาคที่สาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติทั้ง 23 แห่ง โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการศึกษา นับตั้งแต่รับสมัครนักศึกษาใหม่ การลงทะเบียน การจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ทั้งระบบ Cyber Classroom และระบบ Course on Demand ในการพัฒนาศักยภาพนักศึกษา มหาวิทยาลัยส่งเสริมและสนับสนุนองค์การนักศึกษา สภานักศึกษา ชมรมต่างๆ ทั้งด้านวิชาการ กีฬา ศิลปวัฒนธรรม และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม จัดฝึกงานทั้งของคณะเพื่อพัฒนาความรู้ ร่างกาย และจิตใจของนักศึกษาให้สมบูรณ์ทุกด้าน ในด้านสนับสนุนการวิจัย ผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัย ทั้งของคณาจารย์ และนักศึกษาได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ และระดับชาติ ในด้านการบริการวิชาการสู่ชุมชนและสังคมนั้น มหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับจังหวัดต่างๆ จัดบริการวิชาการจากคณะต่างๆ ไปยังเกษตรกรและกลุ่มชุมชนต่างๆ จนประสบความสำเร็จทั้งในระยะต่อเนื่องและยั่งยืน รวมทั้งได้จัดบริการวิชาการทั้งจากคณะและจากสาขาวิทยาบริการเฉลิมพระเกียรติสู่สังคมเป็นจำนวนมาก ในด้านทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยได้สืบสานประเพณีที่ดีของประเทศไว้ครบถ้วน ให้บัณฑิตรามคำแหงเป็นบัณฑิตที่มีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย จากการที่มหาวิทยาลัยได้มุ่งมั่นให้การศึกษาได้มาตรฐานนี้เอง ส่งผลให้บัณฑิตของมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้รับการยอมรับจากทุกวงการและทุกวิชาชีพมาตลอด 50 กว่าปี สมดังปณิธานที่ว่า พัฒนามหาวิทยาลัยรามคำแหง ให้เป็นแหล่งวิทยาการแบบตลาดวิชา มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้คู่คุณธรรม และมีจิตสำนึกในความรับผิดชอบต่อสังคมตลอดไป